ครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับ มันอันนี้ต้องขออนุญาต นะที่ชอบ แนวทางในการตกปลานะครับวันนี้ขอนอกเรื่องช่วงโควิด -19 ครับนะ มันไม่ได้ออกไปไหนอะ ขอใช้ช่องเนี้ยคือผมมีอยู่ช่องเดียวเอง ขอใช้ช่องนี้ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการตัดคาบ่าย ให้ช่าง หลายๆคนได้เห็นสำหรับคนที่ยังไม่เคยตัดคาบ่ายนะ อันนี้ก็คือคาบ่ายนะ อันนี้มันก็เป็นใบตัดคาบ่ายผมก็ซื้อมามันจะอยู่ในเล้งที่ราคาประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทแล้วแต่บางเจ้าเขาจะขายนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตัดคาบ่ายแบบง่ายๆบ้านๆตัวนี้มันสามารถทำเป็นเพลา แล้วใช้เครื่องกลึงอ่ะเราอ่ะตัดได้นะครับ สำหรับใครที่จะไม่มีเครื่องแบบนี้เหมือนผมนะ อันนี้มันเป็นการ บอกแนวทางแล้วก็วิธีการตัดเฉยๆนะครับเผื่อมันเป็นความรู้ ให้ช่างที่อยู่ไกลๆสามารถตัดเองเผื่อเอาไปรับเป็นมีดเอาไปรับเป็นมีดกลึง นะใช้ได้ในราคาที่มันประหยัดนะ ไม่ต้องซื้อเขาเอาเพียงแค่เอาก้านคาบ่ายมาตัดแล้วก็รับใหม่มาเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการตัดกันเลยนะ อันนี้ผมก็ใส่ก้านคาบ่ายไปแล้วเดี๋ยวผมมาใส่ใบหินเจีย ล็อก ให้แน่น นะครับช่าง เปิด ตัดเข้าไปเลยครับตัดตรงๆเลย ตรงๆเลย ตัดเข้าไปเลย มันจะกินนิ่มมากเลยนะครับ ตัดเข้าไปตรงๆเลย ตัดยังไงก็ได้ครับเนี่ยตัดเข้าไป ได้สักระยะหนึ่งแล้วก็หมุน ตัดเข้าไปตรงๆเลยนะครับเนี่ยให้นิ่มเลย พอมันจะถึง center กลางแล้ว ค่อยๆหมุนครับ ถ้าจะให้ดีอ่ะมันต้องใช้น้ำช่วยครับแต่เนี้ยเราเป็นแบบ ใบแห้งตัดได้สบายๆ คือผมขี้เกียจเคาะ เนี่ยโอเค ครับ โอเคนะครับ ครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยอย่างง่ายครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับสายช่าง เสร็จแล้ว ใช้เวลาตัดไม่เกิน 30 วินาที ครับเนี่ย เราเอาสามารถเอาไปรับทำมีดกลึงได้ปัจจัยมันขึ้นอยู่กับใบตัดนะครับผมบอกก่อนเลย เนี่ยใบตัดทั่วไปใบตัดคาร์บายก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ครับใบหนึ่งใช้ได้นานนะครับถ้ามันไม่แตกนะสายช่างผมก็จะบอกเอาไว้ มีอะไรสอบถามผมได้ครับ ผมก็จะมาแนะนำให้ ช่างแบ่งปันประสบการณ์ให้ช่าง ที่ยังไม่เคยตัดคาร์บายแล้วจะ เอาใบไปตัดคาร์บาย ใบตัดสอบถามได้นะครับมีขายครับราคาประหยัดด้วย ยังไง ถ้าช่างคนไหน คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม ถ้าผมมีความรู้อะไรอยากถามอะไร ก็ลองแนะนำนะเดี๋ยวผมเอาคลิปมาลงให้ดู แต่อย่าลืมผมมีช่องคนรักปลาช่องเดียวโควิด -19 ครับก็เลยไม่ได้ออกไปตกปลาก็เลยทำออกมาทำคลิป ให้ช่างๆได้รู้นะว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ